ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ต้าจะมาสอนนะคะ การแบ่งปันนะคะ บทความหรือว่าลิงก์ดีๆ หรือว่ารูปภาพนะคะ หรือวิดีโอนะคะ ผ่านทาง Facebook กันค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้คุณล็อกอินเข้าไปที่ Facebook ของตัวเองนะคะ แล้วกดตรงนี้นะคะ ที่ตรงข้างๆนะคะ รูปภาพของเรานะคะ หรือว่าข่าวใหม่ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวต้าลองกดข่าวใหม่ดูนะคะ นี่ค่ะ จะมาสู่หน้าเดียวกับเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองแบ่งปันกันค่ะ นี่นะคะต้าจะแบ่งว่า สอนนะคะ การ เล่น Twitter ค่ะ ตรงนี้นะคะ ง่ายๆตรงนี้นะคะ แล้วนะคะต้าต้องการแนบรูปภาพนะคะทำยังไงดี กดที่ตรงนี้ค่ะต้าอธิบายคร่าวๆนะคะ ตรงนี้พอมาเปิดบางจะเป็นการแนบรูปภาพนะคะ อันนี้จะเป็นการแนบวิดีโอนะคะ และอันนี้จะเป็นการแนบกิจกรรมค่ะ สมมุติว่าเราจะมีกิจกรรมที่ต้องการจะจัดขึ้นนะคะ อย่างเช่นการเชิญชวนเขาไปเข้าร่วมอบรมสัมมนานะคะ ให้คลิกที่ตรงนี้และตรงนี้จะเป็นการแนบลิงก์ค่ะ อันที่4เดี๋ยวเราจะไปดูส่วนแรกนะคะ การแนบรูปภาพค่ะ นี่นะคะ แล้วจะมีให้เลือกนะคะ 3 อันนะคะ อันดับแรกคือการอัปโหลดรูปภาพจากคอมของเรานะคะ อันดับที่2ก็คือการถ่ายรูปค่ะจากกล้องเว็บแคมเอง และอันดับที่3การ เข้าไปที่อัลบั้มของเรานะคะแล้วไปเลือกรูปมาค่ะ อันนี้เราต้าขอไปอัปโหลดรูปภาพนะคะ จากคอมพิวเตอร์ของต้าเองค่ะ นี่นะคะ แล้วให้เรานะคะมาเลือกตรงนี้ค่ะ ว่าต้องการที่จะแบ่งปันใครนะคะ ทุกคนเพื่อนของเพื่อนเพื่อนเท่านั้นหรือปรับแต่งนะคะ ถ้าต้องการที่จะแชร์ให้ทุกคนได้เห็นกดตรงนี้เลยค่ะ แต่ต้าขอปรับแต่งนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะแชร์นะคะ ในกรณีที่เราต้องการทดสอบหรือว่าต้องการอินไว้แค่ใครไม่กี่คนนะคะ เจาะจงเฉพาะคนก็สามารถเจาะจงตรงนี้ได้เลยค่ะ แต่ว่าต้าต้องการแชร์แค่เฉพาะฉันนะคะ และถ้าสมมุติว่าต้องการตั้งค่านี้เป็นค่าเริ่มต้นคือเราไม่ต้องมานั่งกดตรงนี้ทุกครั้งนะคะ ให้คลิกตรงนี้ค่ะ แต่ว่าตรงนี้ต้าขอไม่คลิกแล้วกันนะคะ แล้วกดบันทึกการตั้งค่าค่ะ แล้วกดแบ่งปันนะเห็นไหมคะ เวลาเราเอาเมาส์มาชี้ตรงนี้จะเป็นแค่ฉันแล้วค่ะ กดแบ่งปันกันเลยค่ะ เห็นไหมคะว่า สิ่งที่เราได้โพสต์กันไปเมื่อกี้นะคะจะเข้ามาสู่หน้าจอ Facebook เราแล้วนะคะ ง่ายๆแต่ว่าตอนนี้นะคะเราไปดูกันนี้กันเลยค่ะการแนบไฟล์วิดีโอนะคะ พี่สองให้กดตรงนี้กันเลยค่ะ นี่นะคะเราสามารถที่จะแนบไฟล์วิดีโอนะคะทั้งจากสดๆเลยค่ะโดยใช้กล้องเว็บแคมของเรา หรือว่านะคะต้าขอปิดไปก่อน นะคะหรือว่า จะ อัปโหลดนะคะวิดีโอจากฮาร์ดดิสก์ของเราเดี๋ยวเราลองไปกดปุ่มนี้กันค่ะ ส่วนตัวแล้วนะคะต้าเองมีวิดีโอนะคะเก็บไว้เยอะแยะมากมายเลยค่ะต้าลองไปเลือกสักอันหนึ่งนะคะ นี่นะคะ Facebook นะคะจะอัปโหลดนะคะวิดีโอนะคะจากเครื่องของเราลง Facebook นะคะเรียบร้อยแต่ว่าข้อเสียตรงนี้นะคะจะมีข้อเสียจาก YouTube นิดนึงคือจะช้ามากค่ะใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงเลยนะคะต่อวิดีโอหนึ่งนะคะ นี่นะคะจะเป็นการอัปโหลดนะคะวิดีโอง่ายๆนะคะจาก ฮาร์ดดิสก์ของเราเองแต่ถ้าสมมุตินะคะเราต้องการที่จะแชร์วิดีโอของเรานะคะหรือว่านะคะ จาก YouTube เองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ให้เรานะคะเข้าไปที่ YouTube นะคะ แล้วไปหาวิดีโออะไรก็ได้ค่ะ ถ้าสมมุติว่า M ไทยแล้วกันนะคะ นี่นะคะ เราต้องการที่จะแชร์นะคะ ลิงก์ของ M ไทยอันนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้เพื่อนๆได้อ่านกัน นะคะ อย่างอันนี้ค่ะได้ค่ะ ให้เรากดนะคะคลิกขวานะคะเอาเมาส์ไปวางที่ตรงนี้ก่อนนะคะแล้วคลิกขวานะคะแล้วกดคำว่าคัดลอกที่ตั้งลิงก์ค่ะ แล้วกลับนะคะมาที่ Facebook ของตัวเองแล้วเอาลิงก์นั้นมาวางค่ะกดแปะอย่างนี้ได้เลยนะคะ แล้ว Facebook นะคะเขาจะประมวลลิงก์นั้นทันทีค่ะเห็นไหมคะ และให้เรากดคลิกเลือกรูปภาพตรงนี้กันค่ะ ง่ายๆค่ะคนที่เขานะคะเข้ามาบน Facebook ที่เป็นเพื่อนของเราอยู่ก็จะเห็นลิงก์ตรงนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าต้องการที่จะแบ่งปันตรงนี้นะคะ แกะทุกคนนะคะ ก็ให้คลิกที่ตรงนี้ค่ะ แล้วกดแบ่งปันค่ะ เห็นไหมคะ Happy Birthday จาก M ไทยนะคะที่ต้าไปเอาจาก YouTube เมื่อกี้นะคะ ก็ถูกต้าขโมยมาแล้วก็มาวางตรงนี้แล้วค่ะ ทุกคนนะคะถ้าสมมุติว่า เขาอยากถูกใจเราเขาก็จะกดตรงนี้ค่ะ หรือว่าแบ่งปันเดี๋ยวต้าจะมาสอนอีกทีนึงนะคะเกี่ยวกับตรงนี้นะคะเดี๋ยวให้เสร็จตรงนี้ไปก่อนนะคะ ลำดับที่3ค่ะกิจกรรมค่ะ นี่นะคะ สมมุติว่าในกรณีที่เราต้องการสร้างกิจกรรมให้เพื่อนๆเห็นนะคะ เช่นจะมี โรงแรม ABC ที่วันที่ 15นะคะ นี้ค่ะ นี่นะคะเป็นการสร้างกิจกรรมบอกเพื่อนนะคะ สถานที่ก็พิมพ์ว่า โรงแรมนะคะ ABC นะคะ เวลาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็กำหนดไปนะคะ วันที่ 15 แล้วกดแบ่งปันค่ะ แค่นี้นะคะ เพื่อนๆก็จะทราบกิจกรรมของเราแล้วค่ะ ง่ายๆตรงนี้นะคะเดี๋ยวต้าขอกดปิดไปก่อนนะคะ และอันดับที่สุดท้ายเลยนะคะ แนบลิงก์นะคะ นี่ค่ะ เป็นกรณีที่เราต้องการแนบลิงก์อย่างเดียวนะคะ สมมติว่าต้าต้องการแนบลิงก์เกี่ยวกับการสอนการใช้ Facebook ของต้าไปนะคะ แล้วกดแนบเลยนะคะ แต่ว่าต้าขอ แบ่งปันเฉพาะ ตัวเองแล้วกันนะคะ เพราะว่ายังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าต้ายังไม่ได้อัปโหลดวิดีโอตรงนี้ขึ้นไปเลยค่ะ เดี๋ยวคนที่เข้ามาเขาจะตกใจได้นะคะ อ้าวทำไมไม่มีอะไรเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กดแนบค่ะ เห็นไหมคะว่า Facebook เขาจะประมวลผลมาให้แล้วค่ะ แล้วเราก็สามารถเลือกรูปตรงนี้ได้เช่นกันค่ะฉบับหน้านะคะ เราจะมาเรียนรู้นะคะ การแสดงความคิดเห็นการกดถูกใจหรือแบ่งกับปันกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ